สวัสดีครับก็ผ่านไปแล้วสามวันเจ็ดสิบสองชั่วโมงแล้วรออิหร่านโจมตีอิสราเอลแต่ก็ยังเงียบได้ข่าวว่าอิหร่านขอระบบป้องกันจากรัสเซียและก็ได้ระบบ เอส สามร้อย มาจริงหรือไม่อันนี้ไม่รู้รู้แต่ว่าอิหร่านเนี่ยขอซ้อมใช้งานระบบป้องกันสักพักไม่รู้ว่าจะซ้อมเสร็จกี่โมงความเกรงความลุ้นว่าจะเกิดสงครามใหญ่ก็คงต้องผ่อนได้แล้วอิหร่านนี่ยังไม่พร้อมและไม่รู้ว่าจะพร้อมกี่โมงคนเชียร์ก็ท้อคนรออย่างฮิตบอลเลาะอันนี้ก็รอไม่ไหวแล้วทียุคนอื่นอิหร่านยุจังเลยให้ออกตัวไม่กล้าในขณะที่คนไทยหลายคนนะครับใจจดใจจ่ออยู่กับมหาอำนาจอย่างอิหร่านว่าจะโจมตีประเทศเล็กๆอย่างอิสราเอลนี่หรือไม่มหาอำนาจเบอร์สองของโลกอย่างรัสเซียอันนี้ก็ต้องระส่ำระสายประกาศภาวะฉุกเฉินชุลมุนเมื่อยูเครนนะครับซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นกองทัพของยูเครนนี่หรือไม่เพราะว่ามีกองกำลังพลเรือนรัสเซียที่ต่อต้านรัฐบาลของรัสเซียนี่รวมอยู่ด้วยสรุปกำลังจากยูเครนบุกภูมิภาคเคิร์สของรัสเซียมีการต่อสู้อย่างหนักประธานาธิบดีปูตินต้องเรียกประชุมแบบฉุกเฉินรัสเซียอ้างว่ากำลังของยูเครนบุกเข้าไปโจมตีแบบไม่เลือกทำให้ประชาชนนี้ได้รับความเสียหายนะครับแอดมินคิดว่ากำลังที่บุกเข้าไปไม่ใช่คนของกองทัพยูเครนในแบบโดยตรงแต่ว่าเป็นกองกำลังที่ต่อต้านรัสเซียซึ่งเคยบุกเบลโกรดมาแล้วครั้งก่อนนะครับเป็นการก่อกวนตามแนวชายแดน แอดมินอธิบายเพิ่มเติมในยูเครนมีกองกำลังอยู่หลายกลุ่มนอกเหนือจากกองทัพของยูเครนทั้งกลุ่ม Free Russian กลุ่มอาซอฟหรือว่ากองพันอาซอฟล้วนเป็นกองกำลังของพลเรือนแต่ว่าด้วยความที่กองทัพของยูเครนต้องพึ่งพากองกำลังเหล่านี้ทำให้กองกำลังนะครับเข้าถึงอาวุธของยูเครนได้ที่ได้รับจากตะวันตกพอกองกำลังเอาอาวุธของตะวันตกบุกเข้าไปในเขตของรัสเซียแบบนี้ตะวันตกก็ไม่ได้ยินดีเท่าไหร่เพราะว่ามันผิดข้อตกลงนะครับแอดมินคิดว่ากองทัพของยูเครนเองก็คุมกองกำลังเหล่านี้นี่ไม่ได้อันนี้ถ้ากองกำลังเอาอาวุธไปทำร้ายพลเรือนมันจะมีผลในการช่วยเหลือยูเครนด้วยแน่นอนว่าปูตินก็ออกมาโวยวายแล้วครับว่ายูเครนนี่ยั่วยุรัสเซียก็พยายามส่งกำลังเข้าสกัดรัสเซียบอกว่าสกัดได้แต่ว่าชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าสถานการณ์ยังรุนแรงอยู่นะครับ จากการรายงานของสื่อต่างประเทศรัสเซียระดมเครื่องบินเข้าจัดการพวกบรรดารถถังยานเกราะของกองกำลังที่ส่งเข้าไปแบบจ้าละวันเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับที่กองกำลังบุกเข้าไปเนี่ยเป็นพื้นที่ท่อส่งก๊าซที่ส่งเข้ายุโรปและตอนนี้ก็เปิดดำเนินการอยู่เป็นแหล่งรายได้ของรัสเซียรัสเซียก็ต้องรักษาไว้แบบเต็มที่นอกจากเคิร์สแล้วเบลโกรดก็มีข่าวว่ายูเครนนี่โจมตีหนักด้วยกำลังทางอากาศแน่นอนว่า เอฟ สิบหก ของยูเครนออกงานแล้วแต่ว่าการโจมตีเบลโกรดในครั้งนี้ก็คงไม่ใช่ฝีมือของ เอฟ สิบหก คงเป็นโดรนมากกว่านะครับผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศวิเคราะห์ว่าการที่กองกำลังบุกรัสเซียไม่ได้ต้องการยึดพื้นที่ก็แค่ต้องการให้รัสเซียแบ่งกำลังมาจากตะวันออกมาแถวนี้บ้างเป็นการกระจายกำลังของรัสเซียแต่ว่าแอดมินคิดว่ากำลัง Free Russian คิดยึดพื้นที่จริงๆเพื่อเอามาต่อรองทำมาหลายครั้งแล้วแต่ว่าไม่สำเร็จนะครับเพราะว่ากำลังมีน้อยบุกไปก็ต้องถอยกลับมาแต่ว่าทางยูเครนก็ไม่ได้ห้ามอะไร ถือว่ามาช่วยยูเครนแม้ว่ากำลังเหล่านี้จะเอาอาวุธตะวันตกไปใช้แล้วก็เสียหายบ้างก็ตามนะครับ งานนี้รัสเซียเสียหายกว่าที่คิดทำไมปูตินเรียกประชุมด่วนก็เป็นเพราะว่ารัสเซียนี่เสียหายหนักรัสเซียคิดว่าเป็นการบุกจากกองกำลังเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมารัสเซียส่งเครื่องบินเข้าปราบปรามแอดมินเห็นสื่อในไทยช่องหนึ่งรายงานว่าเครื่องบินของรัสเซียนะครับทำลายรถถังยานเกราะนี้แบบพังราบเป็นกรณีเดียวกันรัสเซียส่ง su35 และก็ su34 เข้ามาจากเบลโกรดและก็เมืองคูชาตอฟที่กองกำลังของยูเครนบุกเข้าไปมันอยู่ใกล้ชายแดนของยูเครนนี่พอสมควรซึ่งก็มีระบบป้องกันนะครับและสหรัฐอนุญาตให้ยูเครนใช้ระบบได้ก็หมายถึงจัดการเครื่องบินของรัสเซียได้ถ้าเข้ามาใกล้แม้ว่าจะอยู่ในเขตของรัสเซียก็ตาม มันเหมือนการเชิญให้ su35 และก็ su34 หรือว่าอะไรก็แล้วแต่บินเข้ามาในระยะรัสเซียก็พลาดไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้คิดแต่จะจัดการกับกองกำลังลืมคิดไปว่ามันอยู่ใกล้ชายแดนของยูเครนและก็อยู่ในระยะของระบบป้องกันนะครับ แหล่งข่าวจากยูเครนรายงานว่า su35 ของรัสเซียเกิดการสูญหายระหว่างการเข้าจัดการกองกำลังฝ่ายยูเครนและก็มีการรายงานเพิ่มเติมว่า su35 ของรัสเซียถูกจัดการตกร่วงสูญเสียแล้วครับเมื่อรัสเซียนึกขึ้นมาได้ว่าอยู่ในระยะของระบบป้องกันของยูเครนก็มีการสั่งถอนกำลังเครื่องบิน su34 su35 ออกจากพื้นที่และก็ใช้ su25 และก็เฮลิคอปเตอร์โจมตีเข้าจัดการแทนอธิบายเพิ่มเติมอีกครั้งนะครับ su34 และก็ su35 ต้องใช้เพดานบินสูงเพราะว่าต้องบินเร็วตัวใหญ่น้ำหนักเยอะต้องอาศัยอากาศในการสร้างแรงยกเมื่อบินสูงก็เป็นเป้าของระบบป้องกันจึงไปใช้ su25 ซึ่งก็เป็นเครื่องบินขนาดเล็กสร้างขึ้นมาเพื่อสนับสนุนทางอากาศอย่างใกล้ชิดหรือว่า ซี เอ เอส นี่โดยเฉพาะบินต่ำได้หลบเรดาร์ของระบบป้องกันได้ต่อให้เรดาร์ของระบบป้องกันจับได้ตรวจเจอแต่ว่าตำแหน่งอยู่ต่ำเกินไประบบป้องกันก็ยิงสกัดไม่ได้นะครับเราจึงเห็นเครื่องบินบินต่ำเพื่อหลบเรดาร์หลบระบบป้องกันแต่ว่าการบินต่ำก็เสี่ยงต่อขีปนาวุธประทับบ่าและ su25 โดนขีปนาวุธประทับบ่านี่เป็นประจำแต่ว่างานนี้จำเป็นแล้วนะครับรัสเซียต้องถอน su34 และก็ su35 ออกจากพื้นที่และก็ส่ง su25 กับเฮลิคอปเตอร์เข้าจัดการทำให้ความสามารถของรัสเซียลดลงไปเพราะว่า su25 กับเฮลิคอปเตอร์มีอาวุธแบบไม่นำวิถีนะครับ และหลังจากนั้นก็มีข่าวว่าเฮลิคอปเตอร์ ka 52 Alligator ที่ส่งเข้าไปซึ่งกองเชียร์ของรัสเซียได้บอกว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์เทพมีระบบป้องกันเทพขีปนาวุธสิบแปดลูกทำอะไรไม่ได้แต่ว่าครั้งนี้ ka 52 ร่วงในการเข้าปะทะกับกองกำลังของยูเครนในภูมิภาคเคิร์สงานเดียวกับ su35 เนี่ยแหละครับ ka 52 ร่วงนักบินไม่รอดทั้งสองคนอันนี้จากการวิเคราะห์นะครับ ka 52 Alligator ลำนี้อาจจะโดนขีปนาวุธหรือว่าระบบป้องกันที่มีหัวรบขนาดเล็กจริงๆ ka 52 Alligator เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่นักบินสามารถดีดตัวออกได้เป็นการสลัดใบพัดออกก่อนแล้วค่อยดีดตัวนะครับแต่ว่าเพดานบินต้องสูงพอสมควรอันนี้ถ้าโดนที่เพดานบินต่ำๆก็ดีดตัวไม่ได้ สรุป ka ห้าสิบสอง Alligator ร่วง นักบินไม่รอดนะครับ มีคนตั้งข้อสงสัยว่าเป็นฝีมือของ F สิบหก นี่หรือเปล่าในการจัดการ ka ห้าสิบสอง Alligator ในครั้งนี้ แอดมินคิดว่าไม่น่าจะใช่นะครับ เพราะว่าอยู่ในเขตของรัสเซีย รัสเซียก็มีระบบป้องกัน เอฟ สิบหก ของยูเครนคงยังไม่กล้าบินเข้าใกล้ จนกว่าจะจัดการระบบป้องกันได้ อีกอย่าง ka ห้าสิบสอง นี่บินต่ำ โอกาสของขีปนาวุธประทับบ่ามีมากกว่า เอฟ สิบหก นะครับ สรุปงานนี้กำลังของยูเครน ขอย้ำว่าไม่ใช่กองทัพยูเครนนะครับ บุกเมืองเคิร์สของรัสเซีย รัสเซียเสียหายหนักต้องอพยพด่วน ประกาศภาวะฉุกเฉินประชุมด่วน เพราะว่าเสียทั้ง su35 แล้วก็ ka ห้าสิบสอง เรื่องนี้นอกจากปูตินโกรธจัดแล้ว บรรดาแกนนำคนสำคัญของรัสเซียอย่างดิมิทรีเมดเวเดฟ ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าต้องจัดการขั้นเด็ดขาดนะครับ แน่นอนว่าเมดเวเดฟคิดถึงเรื่องอาวุธร้ายแรงตลอดเวลานี่อยู่แล้ว เอะอะจะเอามาใช้อย่างเดียวแล้วครับ ตอนนี้ เอฟ สิบหก ของยูเครนออกงานแล้ว เริ่มการโจมตีแล้ว จะเป็นอย่างไรเราก็ต้องติดตามต่อไป เอาจริงเราก็ไม่รู้ว่า su35 แล้วก็ ka ห้าสิบสอง นี่ร่วงเพราะว่าอะไรนะครับ สมมุติว่าเป็นฝีมือของ เอฟ สิบหก มันก็พูดอะไรไม่ได้ในตอนนี้ เพราะว่าอยู่ในเขตของรัสเซียมันมีข้อจำกัดอยู่ แอดมินก็ลุ้นเหมือนกันนะครับ ลุ้นผลงานของ เอฟ สิบหก อยากดูกองเชียร์เครื่องบินของรัสเซียว่าไม่กลัว เอฟ สิบหก จริงๆเหรอครับ แล้วก็รอผลงานของ เอฟ สิบหก อย่างเป็นทางการต่อไป แต่ก็ต้องเข้าใจนะครับว่า เอฟ สิบหก ของยูเครนต้องมีพลาดบ้าง เพราะว่าเป็น เอฟ สิบหก เอ บี รุ่นเก่า สเปคมันสู้เครื่องบินเทพของรัสเซียนี่ไม่ได้